สวัสดีค่ะน้องจิ๊บ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่งมอบรถคันสวยคันนี้ให้กับน้องจิ๊บกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องจิ๊บกันก่อนเลย น้องจิ๊บจ๋ารู้จักกับมารวยมอเตอร์ของเราได้ยังไงคะ
ได้ตามจากเพจเฟซบุ๊กค่ะ
อ๋อ ติดตามจากเพจ Facebook นะคะ แล้ววันนี้มารับรถการดูแลของมารวยมอเตอร์ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ
จ้ะ
พูดจาดีแล้วก็ดูแลดีค่ะ
โอเคค่ะนะคะ นี่เป็นเสียงยืนยันจากน้องจิ๊บนะคะ วันนี้ก็มารับรถคันสวยกลับบ้านแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้รับรถกันไปก็ขอให้โชคดีมีชัยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องจิ๊บมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี้นะคะอ้อจะไปส่งมอบรถนี่เลยค่ะ เจ้าน้อง Nissan Almera คันนี้นะคะ มาในโทนสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ วันนี้เจอเจ้าของถูกใจแล้วนะคะกำลังจะนำไปส่งนะคะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ บอกเลยว่ามาเห็นแล้วถูกใจโดนใจนะคะ พร้อมทำสัญญาแล้วก็รับรถกลับไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ เป็น Nissan Almera นะคะโฉมปี 2013 ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบไฟฟ้าให้ทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี บอกเลยว่าตัวนี้สวยคุ้มปีใหม่ราคาประหยัดนะคะ ผ่อนกันแบบสบายๆนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ ต้นอ้อค่ะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อจะนำรถเจ้าน้องคันนี้เลย Isuzu D-Max นะคะ 4 ประตูตัวนี้เป็นตัว LS 4 Wheel นะคะ ตัวนี้ปี 2007 นะคะ วันนี้เราจะไปส่งมอบรถกันที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาชมกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max 4 ประตูนะคะ เป็นตัวยกสูง Highlander LS นะคะ 4 Wheel ตัวนี้จะมาในลักษณะล้อเดิมนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นนะคะ มาพร้อมนี่เลยค่ะ ชุดบันไดเสริมข้างนะคะ มีให้ทั้งสองฝั่ง ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีให้ทั้งสองด้านเช่นเดียวกันนะคะ ภายในเปิดมานะคะ จะพบกับการนี่เลย ระบบกระจกไฟฟ้าให้เลยทั้งคันนะคะ เบาะหนังนะคะ บอกเลยว่าดูแลทำความสะอาดง่ายมากนะคะ ชุดภายในก็สวยดีไซน์บอกเลยว่าดูดีมากๆเลยลงตัวมากๆจริงๆนะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปส่งมอบให้เจ้าของคนใหม่กันแล้วนะคะ จะเป็นท่านใดนั้นนะคะ ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตไปส่งมอบเจ้าน้องคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ